สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ อยู่ในช่อง เดอะสามรีวิวนะครับ วันนี้จะมารีวิวซองขนมลาย ทรานส์ฟอร์เมอร์เลยยกข้างหน้าคนเลยเย่นะครับ นี่เลยนะครับซองขนมลายทรานส์ฟอร์เมอร์ที่ผมไปหาซื้อได้นะนะครับ ที่ผมไปหาซื้อได้ในเซเว่นหรือบิ๊กซีนะครับ นี่เลย ผมได้มาสองซองนะครับ นี่เลยได้มาสองซองนะซองแรกก็นี่เลย ไมโลหรือเปล่าคงไมโลอ่ะนะครับ นี่เลยซองแรกคือไปได้จากเซเว่นนะเนี่ยไปได้จากเซเว่น ข้างหลังก็แบบนี้นะ นี่เลยแบบนี้เลยข้างหลังก็แบบนี้นะครับ ราคายี่สิบแปดบาทนะราคายี่สิบแปดบาทนะครับซองแบบนี้ มันมีอีกแบบหนึ่งก็คือว่าแบบกล่องนะ กล่องไม่รู้ราคาเท่าไหร่แต่ผมยังไม่เจอนะผมไปเจอแบบซองมานะครับนี่แหละกินขนมหมดแล้วนะครับ นี่ผมกินขนมหมดแล้วเลยเหลือแต่ซองเปล่านะ นะครับ แต่ผมไม่ทิ้งนะผมเก็บไว้ใส่กรอบนะ ล้างเอาน้ำล้างข้างในเสร็จแล้วเรากินขนมหมดแล้วล้างข้างในเสร็จ นะ เอาตากแห้งๆนี่เลย นะครับ แล้วก็ซองนี้ซองที่สองซองบัมเบอร์บีนะครับ นี่ ได้มายี่สิบแปดบาทเหมือนกัน ได้มาจาก ซี เจ นะนะครับ ได้มาจาก ซี เจ นะครับนี่ หลังๆก็ไม่มีอะไรมากเงินหลายขนมนะครับ นี่เลย นี่ได้มายี่สิบแปดบาทเหมือนกันนะครับ ผมแต่ผมยังไม่เจอแบบกล่องเลยนะครับ ผมไม่รู้ตรงหาซื้อที่ไหนแบบกล่องนะแต่สองอันเนี่ยแต่ มันมีสองลายแบบสองซองนี่นะ แบบซองเนี่ยมีแค่สองลายนะครับ ที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับกล่องนี้เอ๊ะซองนี้มีสองลาย ครับเป็นกล่องกล่องนะมันมีอยู่สามลายอะนะครับ ออติมัสลายหนึ่งเป็นสีเขียวเวอร์บีอีกลายหนึ่งสีน้ำตาลแบบนี้ ครับเอลิต้าวันชื่อชื่อเอลิต้าวัน ลายแบบบอมบีเลยขนมเดียวกันนะครับ ออติมัสจะเป็นซองสีเขียวกล่องเดียวนะครับ เวอร์บีจะเป็นกล่องเอ๊ะกล่องสีน้ำตาลนะครับเอลิต้าก็เป็นกล่องสีน้ำตาลแบบของ ของ บอมบีเลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะ ที่ผมหาซื้อได้หาซื้อเจอนะครับนี่ผมได้ประมาณนี้นะ สองซองนะครับ ซองขนมนะครับ เป็นขนมขบเคี้ยวนั่นแหละนะครับผมได้มานะครับนี่เลยประมาณนี้ นะ ถ้ามีของใหม่มาอีกอ่ะเดี๋ยวผมซื้อมารีวิวนะครับ แอนทำไมถึงไม่ ไม่ทิ้งซอง ทรานส์ฟอร์เมอร์นะ เพราะว่า ทรานส์ฟอร์เมอร์ เอ๊ะ ทรานส์ฟอร์เมอร์ เป็นหนังที่ผมชอบมากนะครับ ชอบมากๆ ทรานส์ฟอร์เมอร์ ช่องเนี่ย เริ่ม เริ่มจะมี ทรานส์ฟอร์เมอร์ เยอะขึ้นเยอะขึ้นอ่ะ เยอะกว่าของเล่นแนวอื่นนะครับ เพราะว่าผมชอบ ทรานส์ฟอร์เมอร์ นะครับ สาย ทรานส์ฟอร์เมอร์ ด้วยนะครับ นี่ประมาณนี้นะ ถ้ามีของมาใหม่อีก เดี๋ยวผมเอามารีวิวอีกนะครับ ผมขอแค่นี้ก่อนนะนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากติดตาม Subscribe ด้วยกันนะครับ ยังไงก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย